สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Animal Channel หรือใน Wongsakorn viper frog นะครับผมวันนี้ครับเราก็จะมาให้อาหารเจ้าเจ้าตัวโหดตัวนี้ครับผมกบฮอร์นฟรอกนั่นเองครับผม <laughs> นะครับผม นี่ครับผมอันนี้เราให้หนูครับผมนี่เป็น หนู คานนะครับผม เป็นหนูคานแต่จริงมันยังอยู่ใน วัยที่เขาเรียกว่าหนูแดงอยู่ครับผมเพราะว่า นั่นแหละมันก็ยังขนก็ยังยังมีครับผมแต่ก็มีน้อยเนาะ อะไรอย่างงี้นะผม เนี่ยมองไปมองมามันคล้ายกับไอ้นี่มากเลยนะ คล้ายกับอะไรอะไซบีเรียนมองคล้ายๆกันเลยนะ นะครับผม โดยหนูในช่วงนี้ครับผมก็จะใหญ่ ก็ใหญ่นิดนึงนะครับผมใหญ่นิดนึงก็สำหรับ กบนี่ก็ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยครับผมให้กบกินกบไม่ไม่ใช่กบดิหนูไซนี้ครับผม แล้วอันนี้ก็อย่าดราม่านะครับผมเพราะว่า มันไม่ได้ ทรมานสัตว์แต่อย่างใดเพราะนี่เป็น หนูตายครับผมนี่เป็นหนูตายเนาะไม่ใช่หนูฟีดเนาะอะไรอย่างงี้นะผมถ้าให้จริงๆให้หนูเป็นก็ได้นะ ให้หนูเป็นก็ได้แต่ผมจะให้หนูตายมากกว่าเพราะว่า ผมยังเพาะไม่ได้นะผมก็เลยให้หนูเป็นไปก่อน นะครับผม นี่ครับผมอันนี้ผมก็เอามาแช่นิดนึงครับผม นี่ครับผมจะดราม่านะผมพอตามธรรมชาติเนี่ยคือ เป็นสำหรับสัตว์พวกนี้เป็นอาหารสำหรับกบประเภทนี้อยู่แล้วนะผมคือกบฮอร์นฟรอกเนี่ยคือเขาก็มีแบบว่า เขาก็มีแบบว่าการอาหารอาหารการกินเขาก็สามารถกินหนูได้อะไรอย่างนี้นะผม ซึ่งหนูก็ถือว่าดีสำหรับกบฮอร์นฟรอกในระดับหนึ่งเลยเนาะ อะไรอย่างนี้นะผมนี่เป็นหนูตัวเมียเนาะ <laughs> แล้วที่ดูน่าจะเป็นหนูตัวเมีย นะครับผมอันนี้เรา สามารถให้เขากินหนูได้ครับผมซึ่งหนูไซส์นี้ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับผม อะไรเงี้ยผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาให้กันเลยนะครับผม ดูดูดีๆนะ งับอ่ะกินกันไปแล้ว เห็นไหม งับ นะครับผม คือมันสามารถกินหนูได้ครับผมซึ่งหนู ซึ่งเอาง่ายๆคือเราให้หนูแบบ ประมาณประมาณตัวเขาได้เลยนะเพราะว่า เขาสามารถกินเหยื่อที่มีขนาดตัวเท่าๆกันได้อะไรอย่างนี้นะผม อันนี้ก็อย่ามาดราม่าอย่าไปอะไรเลยครับผมคือ อันเนี้ยไม่ใช่แค่ผมนะที่ให้หนูพวกนี้ให้กบกินนะผมแต่ คนอื่นเขาก็ให้กินก็ก็มีเหมือนกันนะผมต่อไปนี้เราก็จะไม่ไปรบกวนเขานะผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอ้วกออกมานะผม เราก็จะไม่กินเข้าไปอีกนะผม โอเคแล้วก็จะปิดแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะผม นะเราก็จะปิด กล่อง นะผม เด็กกบต้องมีฝาปิดนะผมถ้าไม่มีฝาปิดเนี่ยคือกบเขากระโดดออกได้ครับผม กบนี่เป็นสัตว์ที่มีพละกำลังก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับผม มีแรงค่อนข้างที่จะเยอะนะผมก็คือกล่อง ผมแนะนำนะต้องมีฝาล็อก ด้วยครับผมไม่ว่าจะกบไซส์ไหนก็ช่างจะใหญ่แค่ไหนก็ช่างต้องมี ฝาล็อกด้วยครับผม เนาะ เพราะถ้าไม่มีฝาล็อกกบบางทีถ้าเป็นกบ bullfrog เนี่ยเอาไม่อยู่ครับผม ถ้าไม่มีฝาล็อกนะเอาไม่อยู่ถ้าเป็นกบกบใหญ่ครับผมพวกกบ เอ เอฟ อะไรเงี้ยผมเอาไม่อยู่แน่นอน นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผมบ๊ายบาย